ขอเจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่องเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง กล่าวถึงเมื่อครั้งพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระปุสสะ บรมโลกนาถปรากฏในโลก ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารเกิดเป็นขุนคลัง มีหน้าที่ในการรับจัดการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีองค์พระปุสสะพุทธเจ้าเป็นประมุข ก็ ทำตามพระบัญชาของพระกุมารสามพระองค์ ผู้เป็นนายขุนคลังนั้น ครั้นรับหน้าที่ใหญ่เช่นนี้แล้วก็ต้องจัดการเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์มากมายอยู่ทุกวันเรื่อยไป ต่อมาก็จึงไปเรียกญาติของตนหลายคนให้มาช่วยทำงานในโรงครัว และก็ช่วยช่วยกันเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ คนพวกนี้มาทำงานตอนแรกๆก็ดีอยู่ แต่พอหลายวันผ่านไปก็ชักเกิดความประมาทขึ้น ก็มีการแอบบริโภคอาหารก่อนพระภิกษุสงฆ์บ้าง แอบนำเอาอาหารที่เขาทำไว้เพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์ ไปให้แก่บุตรภรรยาของตนที่บ้านบ้าง ทำอยู่ดังนี้เป็นนิจเสมอมา ตามวิสัยของคนโลภ ซึ่งก็เป็นเรื่องของคนที่ ไม่เชื่อในเรื่องบาปบุญ นรกสวรรค์ ต่อมาได้กล่าวถึงคราวตาย พระราชกุมารทั้งสามกับขุนคลังก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในสวงสวรรค์ แต่ว่าพวกคนโลภเหล่านั้นต้องลงไปเกิดในนรกสิ้นกาลนาน ครั้นพ้นโทษจากนรกแล้วจึงเกิดในเปรตวิสัย ครั้งสุดท้ายบังเกิดเป็นปรทัตตูปชีวิเปรต คือเปรตพวกนี้ มีความหิวโหยอดอยากปากแห้งอยู่กาลนาน เพราะไม่มีใครทำบุญสุนทานอุทิศไปให้ ครั้นล่วงไปถึงสมัยแห่งสมเด็จพระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนี้ ประชาชนได้ฟังเทศน์รู้ธรรมแล้วเกิดปัญญารู้จักบำเพ็ญบุญละบาป ทำใจให้สงบ จึงก่อสร้างกองการกุศลทำบุญสุนทรทานแล้วแผ่ส่วนกุศล ไปถึงญาติญาติของตนในเปรตวิสัย เปรตทั้งหลาย ที่เป็นญาติของใครครั้นเขาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ต่างก็ดีเนื้อดีใจ หรือว่าดีอกดีใจยกมือขึ้นท่วมหัวกล่าวอนุโมทนาสาธุการในส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ในครั้งนี้ ก็พ้นจากเปรตวิสัยใน โลกแห่งความเป็นเปรตก็ไปเกิดในภูมิอื่นตามแต่ยถากรรม เนื่องจากว่าเปรตทั้งหลายผู้เป็นญาติขุนคลังครั้นเห็นหมู่ เพื่อนเปรตของตนได้ส่วนบุญจากญาติญาติ ก็พ้นทุกข์ไปตามๆกันเช่นนั้น แต่ว่า พวกตนไม่มีใครอุทิศให้ยังต้องเป็นเปรตอยู่ตามเดิมก็มีความน้อยใจเสียใจอย่างสุดซึ้ง ในที่สุดถึงก็พากันไปเฝ้าสมเด็จพระกกุสันโธพุทธเจ้าแล้วก็ทูลถามว่า ข้าพระบาททั้งหลายจักได้อาหารและจักพ้นจากภาวะความเป็นเปรตนี้เมื่อไหร่หนอพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ จึงทรงมี พุทธฎีกาตรัสว่าในศาสนาของเรานี้ท่านยังไม่พ้น ต่อเมื่อเราตถาคตนิพพานไปแล้วนานแสนนาน แผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์โดยประมาณพระพุทธเจ้าทรงข้ามพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารอย่างสง่างาม พระนามว่า โกนาคมจักมาตรัสรู้ในโลกนี้ขอท่านทั้งหลายจงคอยเข้าไปถามพระโกนาคมนั้นเถิด ครั้นศาสนาแห่งพระกกุสันโธเสื่อมสิ้นไปจากโลกนี้แล้ว พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมก็อุบัติขึ้นในโลกเปรตทั้งหลายเหล่านั้นจึงเข้าไปทูลถาม พระองค์ผู้ทรงมีพระมหากรุณา จึงพุทธฎีกาตรัสว่าแม้ในศาสนาของเรานี้ท่านทั้งหลายก็ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัย ต่อเมื่อเรานิพพานไปแล้วแผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์โดยประมาณพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสโปจักมาตรัสรู้ในโลกนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงอดใจรอคอยถามพระกัสสโปนั้นเถิด เปรตทั้งหลายก็อดกลั้นอดใจรอ แล้วก็มีความพยายามในการอดทน ทั้งยังมีความลำบากมีความหิวโหย อยู่ตลอดกาลนานก็คืออดอยากปากแห้งนั่นเอง จนกระทั่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสโปมาเสด็จอุบัติตรัสรู้ในโลกนี้ จึงพากันเข้าไปเฝ้าทูลถามพระองค์จึงทรงมีพระมหากรุณาตรัสบอกว่า แม้ในศาสนาของเรานี้ท่านทั้งหลายก็ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัย ยังไม่ได้รับส่วนบุญต่อเมื่อเราเข้าสู่นิพพานแล้ว แผ่นดินสูงขึ้นได้หนึ่งโยชน์ก็จักมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าสมณโคดม ซึ่ง ก็จะ ได้มาตรัสรู้ ในโลกนี้ ในครั้งนั้นจักมี ขัตติยาธิบดีผู้เป็นญาติเก่าของท่านทั้งหลายพระนามว่าพิมพิสารจะถวายทานและอุทิศส่วนกุศลแผ่บุญทานให้แก่ท่าน ท่านก็จะพ้นจากเปรตวิสัย และจะได้บริโภคอาหารใน กาลครั้งนั้น ครั้นสมเด็จพระกัสสปะทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธฎีกาตรัสอย่างนี้เปรตทั้งหลายเหล่านั้นก็เกิดความ ดีอกดีใจ ราวกับว่าตนจะได้ พ้นจากเปรตวิสัย ในเร็ววัน ครั้นถึง การต่อมา ก็คือพระสมณโคดมบรมครูของเรามาตรัสรู้ในโลก แล้วก็โปรดพระเจ้าพิมพิสารให้ได้สำเร็จพระโสดาปัตติผล ตั้งอยู่ในอจลศรัทธามีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยแล้ว ท้าวเธอก็ทรงจัดแจงเครื่องบิณฑบาตถวายแด่พระพุทธองค์พร้อมกับพระ ภิกษุสงฆ์แล้ว ก็หาได้ทรงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ไปให้แก่ญาติของตน เพราะว่า พระองค์ก็ทรงมีพระทัยวุ่นวายไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาทรงครุ่นคิดอยู่เพียงว่า จะก่อสร้างพระคันธกุฎี ถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศประเสริฐสุดได้อย่างไร เป็นเหตุให้ทรงลืมที่จะแผ่ส่วนพระราชกุศล ปรทัตตูพระชีวิเปรต ปรทัตตูชีวิเปรตพวกนั้นก็มารอตั้งนานแล้วเพราะพุทธดำรัสแห่งพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้ายังก้องอยู่ในโสตแห่งตนว่าจะพ้นเปรตวิสัย ได้บริโภคข้าวปลาอาหารในสมัยที่พระเจ้าพิมพิสารทำกุศลทานในศาสนาของพระสมณโคดมของเรานี้ ก็จึงมีความมุ่งหวังต่างก็ มีความเฝ้ารอดีอกดีใจ ว่าเราจักได้ส่วนบุญส่วนกุศล ที่พระเจ้าพิมพิสารนั้น จะอุทิศพระราชกุศลให้ ก็จึงมา รอคอยอยู่โดยรอบพระราชนิเวศเพื่อที่จะคอยอนุโมทนาส่วนกุศล ครั้นเห็นพระองค์ทรงเฉย ไม่อุทิศให้แต่ประการใดก็เศร้าใจเป็นยิ่งนักผิดหวัง ไม่สมความ คิดที่ตนเองตั้งใจรอมาตั้งนาน พอตกในเวลากลางคืนก็จึงพากันร้องโอดโอยสำแดงอาหารหิวโหยด้วยสำเนียงเปรตให้ได้ยินเฉพาะแต่ พระองค์พิมพิสารราชา เมื่อพระองค์ได้สดับเสียงเปรตก็ทรงสะดุ้งจิตตกพระทัยเป็นกำลัง รุ่งเช้าสว่างขึ้นก็จึงทูลถามพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงตรัสว่า เสียงที่พระองค์ได้ยิน น่าสยดสยอง ดังนี้นั้น ก็เป็นเสียงญาติของพระองค์ เมื่อครั้งอดีต ซึ่งได้สร้างกรรมเอาไว้ พอตายไปก็ไปสู่นรกพ้นจาก นรกแล้วก็มา เกิดเป็นเปรตวิสัยแล้วก็มีความทุกข์ทรมานร่างกายมีความอดอยากปากแห้งมีความหิวโหย พระพุทธเจ้าก็จึงตรัสว่าดูก่อน บพิตร พระราชสมภารจะได้ทรงกลัวเลย ลามกอันใดอันหนึ่งจะได้บังเกิดแก่พระองค์นั้นหาไม่ได้สำเนียงที่ทรงสดับนั้นเป็นเสียงฝูงเปรตผู้เป็นญาติของพระองค์ อดอยากมาช้านานมาคอยรับส่วนกุศล อันบพิตรพระราชสมภารบำเพ็ญแล้ว อุทิศให้ ครั้นไม่ได้รับส่วนกุศลสมดังที่ตนปรารถนาเฝ้ารอคอยมาตั้งนาน ก็จึงมาร้องทวงเอาด้วยเสียงอันดังกังวาน ครั้นได้ทรงสดับพระพุทธฎีกาดังนี้ พระเจ้าพิมพิสารก็จึงทูลเกล้าถวายน้ำ ทักขิโนทกแล้วก็อุทิศส่วนกุศลว่าอิทังโนยาตินังโหตุ ขอผลทานทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จแก่ปวงญาติทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ที่สระโบกขรณีก็ ดารดาษด้วยปทุมชาติทั้งหลายก็ปรากฏเกิดขึ้นแก่เหล่าเปรต ในขณะ ที่พระองค์ ออกพระโอษฐ์อุทิศ จบลง เปรตทั้งหลายก็ต่างดีใจพากันลงอาบน้ำ ดื่มน้ำกินน้ำในสระโบกขรณี สรีระเนื้อตัวก็มีสีดังทองความหิวกระหายก็ระงับไปหมดสิ้น สมเด็จพระภูมินทร์จึงถวายข้าวยาคูข้าวสวย และสัพพาหารและอุทิศให้โภชนาหารอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดแก่เปรตทั้งหลาย ต่อมาเมื่อ พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายผ้า แล้วก็เสนาสนะ แล้วก็คันธกุฎี พระองค์ก็ทรงอุทิศให้ผ้าทิพย์และวิมานก็บังเกิดขึ้นแก่ เปรตเหล่านั้นตามจำนวนวัตถุทานที่ทรงอุทิศ เมื่อได้อนุโมทนาด้วยกุศลจิตอันเป็นส่วนหนึ่งของบุญกิริยาวัตถุสิบมีทานศีลภาวนาและการอ่อนน้อม การช่วยขวนขวายในบุญการให้ส่วนบุญการอนุโมทนาบุญการฟังธรรมการแสดงธรรมการทำความเห็นให้ตรง เกิดเป็นปัตตานุโมทนามัยคือบุญกุศลอันเกิดจากการอนุโมทนา ส่วนบุญที่คนอื่นทำแล้วอุทิศให้แก่ตน เปรตทั้งหลายก็พ้นจากเปรตวิสัยภูมิโลกเปรตเปลี่ยนเพศไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเสวยสุขสำราญรื่นเริงยิ่งนักในสวงสวรรค์ นี่ก็จะเห็นได้ว่า ความโลภนี้ ถ้าเกิดอยู่ในจิตใจ ของท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งแล้ว ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้แลเห็น เรื่องที่ อาตมาภาพได้กล่าวให้เราฟัง ในเรื่องของเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ก็จะสะท้อน ให้เรานั้นได้พิจารณา แล้วก็ให้เกิดสติเกิดปัญญาในการดำเนินชีวิตต่อไป ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้สดับรับฟังทั้งหลายขอเจริญพร